สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนนะครับ เป็น อี พี ที่ แปด นะครับผม อี พี ที่ แปด วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวหัวคิวนะครับ ยี่ห้อ The Sun นะครับ ยี่ห้อ The Sun เนี่ย ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นตลับสีดำนะครับ ชื่อรุ่นเป็น Tour Pro นะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่า อ่า เป็นตัวที่นักกีฬาใช้กันเยอะนะครับ ถ้าเทียบตลับสีดำมันจะเป็นเบอร์ H นะครับ มันจะเป็นตัวแข็ง ถ้าเป็นตลับสีเงินแบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัว M นะครับ แต่วันนี้เรามาทดลองตัวแข็งก่อนเลยนะครับ ตัวตลับสีดำนี่เลยนะครับ มีคน request เข้ามาเยอะ แล้วก็มีคนแนะนำเข้ามาเยอะนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าดีจริงๆนะ งั้นไปลองดูกันนะครับว่า feeling ในการจับขาวในการแทงหนักแทงเบา มันเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันนะครับ หลังจากที่เตรียมนะครับไม้คิวเก่านะตัดหัวทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากเปิดฝามาก็จะเป็น กันความชื้นนะครับ แล้วก็หัวคิวนะครับ จะมีทั้งหมดสองหัวนะครับ อ่า สองหัว ด้านล่างนะครับ ด้านท้ายของหัวคิว จะแปะคำว่า Tour Pro ไว้นะครับ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ อ่า ก่อนจะทำนะครับ ให้แกะนะครับ สติกเกอร์ออกก่อนนะครับ อ่า อย่าไปขูดพร้อมสติกเกอร์นะ แกะสติกเกอร์ออกนะครับ ก็จะเป็นอ่าแบบทั่วไปนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนะครับว่าเปลี่ยนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ feel มันเป็นยังไงนะครับผมนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปลองกันนะครับว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองนะครับตัว The Sun tour pro นะครับตัวนี้นะมันมีความรู้สึกว่าตัวหัวคิว The Sun tour pro เนี่ยครับ ให้ feeling ที่จับขาวง่ายนะครับไซส์ง่ายแต่มันไม่ได้แข็งเท่ากับเบอร์ H นะครับมันเป็น feel ที่ประมาณว่าอาจจะเป็น เอ็ม เอช นะครับเหมือนตัว ซี ซี Century จี สาม นะครับมันไม่ได้แข็งขนาดที่แทงยากนะครับแข็งกว่าเบอร์ M แหละแต่จะไม่ได้แข็งเท่ากับเบอร์ H เลยนะครับผมว่า feeling ตัวนี้มันเป็น feeling ที่ดีนะครับแล้วก็ ขาวเนี่ยพุ่งนะครับพุ่งมากๆนะครับคือมันไปช่วยเสริมนะครับดีดแรงขาวนะครับถ้าแนะนำนะครับ คนที่แทงตัวนี้นะครับ ถ้าแนะนำเลยก็คือผมอยากให้โดดมาเล่นตัวที่เป็นตลับสีดำเลยมากกว่านะครับตัวสีเงินนะครับ ตลับตัวสีเงินผมได้มีโอกาสทดลองแทงไปประมาณ สองสาม เที่ยวนะครับคือ ตัวนั้นอ่ะผมก็รู้สึกว่าขามันพุ่งแล้วนะครับแต่ว่าความแข็งจะต่างกันนิดนึงนะครับตัวเนี้ยจะแข็งกว่านะครับแล้วก็ขาวนี่มีความพุ่ง อ่าพอสมควรนะครับคือความพุ่งเนี่ยใกล้เคียงกันแต่เรื่องความแข็งตัวนี้แข็งกว่านะครับแล้วก็การแทง side นะครับแทง side ง่ายนะครับ side จับขาวง่ายมากนะครับคือ อ่าเผื่อขาวนิดเดียวนะครับไม่ได้เผื่อเยอะนะครับแล้วก็ อ่าขึ้นอยู่กับ speed การออกด้วยนะครับแล้วก็ระยะอ่าระยะทางของลูกนะครับซึ่งผมมองว่าหัวคิวตัวเนี้ยอ่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้ตัวอ่า The Sun ตลับดำนะครับ feel ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะเป็นกวางจรนะครับซึ่งสองอันเนี้ยผมสามารถสลับกันใช้ได้แล้ว feeling มันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับซึ่งผมมองว่า อ่าถ้าใช้นะครับสมมติผมไม่มีกวางจรผมใช้ The Sun อ่า Tour Pro แต่ถ้าผมไม่มีอ่า The Sun Tour Pro ผมก็ใช้กวางจร นะครับก็คือมันสามารถอ่าสลับใช้กันได้และคือ feeling มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับซึ่งผมมองว่าอ่าส่วนตัวผมผมใช้กวางจรนะครับอ่าสักระยะหนึ่งแล้วที่เป็นตัวหลักนะครับแล้วพอมาใช้ The Sun ตัว Tour Pro นี่ผมรู้สึกว่าเออมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วก็จริงๆถ้าแนะนำนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าคนที่แทงได้อ่าหลายรูปแบบนะครับเช่นอ่าแทงเคาะก็ได้นะครับแทงอ่าหนักก็ได้นะครับผมแนะนำใช้ The Sun tour pro ไปเลยนะครับตลับหนึ่ง สองเม็ดนะครับอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะแปะอ่าลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อ่าโพสต์อ่าเฟซนะครับของ The Sun นะครับไว้ที่ท้ายคลิปซึ่งอันนี้ผมขอเพิ่มเติมนะครับ แทงหนักดีแทงเบาดีนะครับ โต๊ะเนี่ยตัวเนี้ยผมไม่ได้รีดเลยตั้งแต่ติดตั้งมานะครับซึ่งจะเห็นการทำงานของขาวอ่า มันมันถอยไกลนะครับถอยใกล้หรือ follow ดีหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยคือผ้าผมไม่ได้รีดนะครับซึ่งถ้ารีดหรือทำความสะอาดบ่อยๆนะครับมันจะดีกว่านี้ซึ่งสิ่งที่ผมมองว่าหัวคิวเนี้ยมันสามารถ ส่งขาวถึงได้หลายตำแหน่งหลายจุดนะครับแล้วก็เดินขาวง่ายนะครับแทงข้อกินสบายขาวมันมีความพุ่งกว่าหัวคิวตัวอื่นนะครับซึ่งอาทำให้เราออกแรงน้อยลงนะครับไม่ได้ออกแรงหนักขนาดนั้นผมเลยมองว่าหัวคิวตัวเนี้ยมัน มันเสริมนะครับมันเสริมการทำงานของขาวดีเพราะงั้นถ้าคนที่ นะครับอ อยากลอง ลองตัวฝาดำหรือตลับดำไปเลยนะครับลองตัว Tour Pro ไปเลยตัวอื่นไม่ต้องไปลองนะครับคือ จะเป็นตัวเบอร์ S หรือเบอร์ M นะครับผมว่าไม่ต้องลองละ ลองตลับดำเลยนะครับหรือถ้าเป็นคนที่แทงนิ่มผมแนะนำให้ลองตลับเงินที่เป็นเบอร์ M นะครับคือยังไม่ต้องไปใช้ตัวเบอร์ S นะครับคือเพราะว่ามัน มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับคือเนี่ยเขาบอกเป็นเบอร์ H แต่ก็ยังไม่ได้แข็งเหมือนกับเบอร์ H นะครับมันเหมือนแบบ medium hard คือ เอ็ม เอช นะครับ อ่าก่อนที่จะไปถึงขั้น H เลยนะครับผมมองว่ามันอาจจะนิ่มกว่าหน่อยนึงซึ่งถ้าคนที่แทงนะครับอ่า เบอร์ M แต่อยากได้ขาวพุ่งนะครับผมว่าโดดมาตลับดำเลยจบแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าคนที่แทงเบอร์ H อยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องไปปรับสักนิดหนึ่งมันจะมีความนุ่มกว่าหน่อยแต่ว่าอ่า power ในการดีดของมันสูง นะครับซึ่งผมว่าปรับนิดนึงแทงง่ายเลยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม สำหรับใครนะครับอยากให้ผมลองหัวคิวตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับหรือจะ message ส่วนตัวนะครับมาหาผมที่เพจ BZSTUDIO Channel นะครับเผื่ออยากให้ผมรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ